สวัสดี ชาว ไม ครับ เป็นไรเนี่ย โอเค สวัสดีชาว Minecraft ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยและหมู่บ้านโง่ๆบ้านโง่ๆกลาง หุบเขาอันหนาวเหน็บ ซึ่งวันนี้ภารกิจเราจะมาทำอะไรนะเหรอ วันนี้เราจะมาหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กัน ซึ่งหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เราจะไปทำอะไร หาหาไปเถอะ เพราะว่าเริ่มการหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ดีกว่า หมู่บ้าน เอ็น พี ซี น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ก็น่าจะไกลน่าดูแต่ผมขอหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก่อนก็แล้วกัน โอเค หลังจากที่เราเดินทางมาอย่างยาวนานก็มาพบกับหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะ ซึ่งเราก็มาพบกับหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ ซึ่ง วันนี้ผมก็จะมารื้อของก่อนเลย ผมว่าทำการนอนก่อนดีกว่า เพราะว่ามันไกลมากแล้วมันก็ดึกมากแล้ว เราไป เราไปกูจะนอน กูจะนอน เออ กูจะนอนไอ้เวร แย่งที่นอนวิลเลจเจอร์นอน โอเค เรามา loot ของกันต่อดีกว่า โอ้ ไฮเทคว่ะ สวัสดีน้องเขียว อย่ามาระเบิด ตุ้ม แหลกนิดนึง ในนี้มีอะไรในนี้มีอะไรวู้ นี่ฟ้ามันเหรอ นี่คือฟ้ามันเหรอ ไปไกลสิเจ้าวัว อู้นี่คือฟ้ามันเหรอ อู้ อู้คิดถึงบ้านหลังนี้จัง บ้านหลังนี้พอจะมีของอะไรให้เราบ้าง ว้าว อู้ บ้านหลังนี้มีเพชรเหรอ เอาจูเกตไปแล้วละกัน มีหมวกเหล็ก มีดาบ แลกกระดาบกูเหอะ มีอะไรเนี่ย มี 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 โอเค เอาประมาณนี้แหละ ส่วนบ้านนี้มีเพชรด้วย สวัสดีครับ ทำอาชีพดีครับ มีอะไรแลกไหมครับ เอมาโร่แลกฐาน เอามาขุดฐานแลกอมาโร่งั้นเหรอ อ๋อ งั้นคุณอยู่บ้านนี้ไปก่อนแล้วกัน ผมว่าผมขอสำรวจหมู่บ้านนี้แบบยาวๆเลยก็แล้วกัน โอเค ผมว่าเรารูดของจากหมู่บ้านเสร็จแล้ว ผมว่า น่าจะไม่มีอะไรเยอะแล้ว แล้วตอนนี้กระเป๋าผมก็เต็มแล้วด้วย ซึ่งก็เป็นการดีที่เรามีหมู่บ้านแล้วเราเจอสวัสดีหนู แล้วเราก็เจอหมู่บ้านใหม่ซึ่งเป็นอัน การดีเลยที่เราจะเอาชีวิตรอด โอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เพราะว่าวันนี้เราก็จะมาตามหาหมู่บ้านเฉยๆส่วน อี พี ต่อไปหรืออะไรเนี่ยก็ ติดตามดูแล้วกันว่าผมจะทำอะไรบ้าง ส่วนที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะว่ากูติดเกม ใช่ ติดเกม เกมอะไรกูไม่บอก ติด YouTube อะไร แล้วตอนนี้ผมก็ ดูจากยอดผู้ติดตามหกคนแล้วก็ประมาณว่ากูทำคลิปมาสองสามคลิป ไม่มียอดผู้ติดตามเพิ่ม งั้นก็ฝากกดติดตามให้กูด้วย คนที่ดูก็กดติดตามให้กูด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก บาย